สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนวันที่ สอง แล้วนะฮะดาวโจนส์กับ S and P ห้าร้อย ยังไม่ฟื้นเลยครับ มีแค่ NASDAQ เท่านั้นฮะที่เออปิดอยู่ในทางด้านฝั่งบวกนะครับ ก็มีสายดีๆเกี่ยวกับกลุ่มเทคโนโลยีนะฮะ โดยเฉพาะ Microsoft แล้วก็พี่มาร์กนี่แหละครับ Facebook นะฮะที่ทำไตรมาสออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆดูในภาพนะฮะ S and P ห้าร้อย เมื่อวานนั้นไม่มีรายใหญ่นะครับ หรือ volume สูงๆนั้นเข้ามาเลยนะครับ ดูฮะนี่แดงเถือกเลยนะฮะ ไม่มีทั้งสีเหลืองและสีเขียวนะครับ มีแค่แบบปลายๆนะฮะ ก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับ ก็มีแรงซื้อเข้ามาช้อนบ้างแหละนะครับ คือตอนนี้เนี่ยยังเป็นปัจจัยเดิมนะครับ เพื่อนๆก็คือธนาคาร First Republic ครับ ก็ความกังวลว่าจะมีความเครียดนะฮะ เป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ไปในส่วนของความกังวลอีกว่าเฟดจะทำอะไรกับเหตุการณ์แบบนี้บ้างนะครับ มันมีดัชนีครับเฟดเออไม่ใช่เฟดแหม วิกซ์ Index ครับ ดัชนีวัดความกลัวนะฮะ นี่ฮะ เออเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ดัชนีนี้แหละครับที่วัดความกลัวครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบแปด นะฮะ ขึ้นมานี่ไม่ดีนะฮะนะตอนแรกเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยกำลังทรงๆอยู่ แล้วก็นะฮะ First Republic เอาเรื่องนะฮะทำให้แบบขึ้นมาเลย ถ้าดูหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับเพื่อนๆ ตอนแรกตลาดก็จะมาดีๆอยู่แล้วนะครับ ก็ไปๆมาๆอย่างที่เราทราบกันแล้วครับ มีขึ้นแล้วก็มีลงนะครับ อันเนี้ยตอนแรกว่าคลายกังวลแล้วเนี่ยขึ้นมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบว่าเออนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเมื่อวานก็ขึ้นมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า นี่เป็นในส่วนของ วิกซ์ Index นะครับ เราไปดูตลาด เออเราไปดูตลาดรวมครับ เมื่อวานนะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตลาดรวมเมื่อวานครับ เนี่ย ชิป Chipotle นะครับ Mexican Food ครับ ทำ all time high ไปได้นะครับ เมื่อวานเพิ่งเขียนลง Facebook นั่นเอง ใครไม่รู้ว่า Chipotle เป็นยังไงครับ ก็เป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ เป็น ร้านอาหารนะครับ สไตล์เม็กซิกันครับ คน เม็กซิกันในประเทศสหรัฐอเมริกานี่ก็เยอะมากๆนะครับ และคนฝรั่งรวมถึงเอเชียก็ทานด้วยนะครับ แต่บังเอิญนะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บไว้เป็นหุ้นที่คาดว่าจะเก็บเช่นกันนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าราคามันโอ้โหเกินกำลังจะถึงพันละ คิดว่ามันแพงมากๆนะครับ ก็เลยไปดูหุ้นอื่น แต่ไปมาๆใครจะคิดครับว่าราคามันเกิน สองพัน เหรียญต่อหุ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีกว่า สามพัน สาขากระจายทั่วอเมริกาเลยนะครับ ถือว่าเป็นเอ่ออยู่ในกลุ่ม restaurant ที่แข็งแกร่งมากๆครับ อีกหุ้นหนึ่งเลยทีเดียวฮะ แล้วก็มี Microsoft ครับ พุ่งมาได้ประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Microsoft นั้นตอนนี้ต้องบอกว่ามีข่าวร้ายครับเพื่อนๆ ข่าวร้ายเลยจริงๆ เอ่อ นี่นะฮะ เพราะว่า Activision ครับ Blizzard กลายเป็นว่าเมื่อวานนั้นตกลงไปหนักเลยเพราะว่าจะโดนบล็อกนะฮะ เอฟ ที ซี ของทาง ยู เค ครับบล็อกไม่ให้เกิดดีลนี้เกิดขึ้นครับ เอ๊ะเราเพิ่งคุยกันว่าดีลนี้มันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเดือนมิถุนายนนี้นะฮะเพราะว่า Microsoft นั้นก็แสดงทีท่าความมั่นใจนะครับ เอ๊ะไปไปมาๆทำไมมันถึงพลิกได้ภายในไม่กี่วันเองนะฮะนี่ครับดีลมหาศาลมากเลยนะฮะกว่า เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะครับ โอ้โหเมื่อวานตายแล้ว Microsoft น่าจะผิดหวังโดน เอฟ ที ซี เจ้าเก่าที่ขัดขวาง Nvidia กับ อาร์ม นะฮะเจ้านี้ เจ้าหน้าประจำนะครับไม่ให้เกิดการผูกขาดนะครับเพื่อนๆ เมื่อวานก็มีการระบุว่าจะพยายามขัดขวางดีลนี้นะฮะคาดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยากแล้วแหละครับในการซื้อกิจการครั้งนี้แต่ว่าแบรด สมิธนะครับรองประธานและประธานของ Microsoft ก็ ยังบอกว่าน่าจะมีการยื่นอุทธรณ์นะครับอ่าแล้วก็ยังความแสดงความมุ่งมั่นเต็มที่นะครับแม้ว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์จะเริ่มลดน้อยถอยลงนะครับในส่วนที่จะประสบความสำเร็จทางด้านดีลนี้นะฮะเพราะว่าทางด้านนักวิเคราะห์นั้นก็ออกมาว่า เออจะเริ่มมีโอกาสมันน้อยแล้วต้องพูดตามตรงเอาแบบความเป็นจริงอ่ะมีการน่าจะแพ้อุทธรณ์สูงมากๆเลยนะครับ ในส่วนของที่เป็น เอฟ ที ซี ที่เขากำลังขัดขวางอยู่นะครับนอกจาก Microsoft กับ Activision นะครับยังมีในส่วนของที่เป็น iRobot นะครับที่ Amazon จะซื้อ iRobot ตอนนี้ก็เรื่อง pending อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้มันมีอีกเจ้าหนึ่งฮะที่เราเพิ่งรีวิวกันไปครับก็คือ VMware นะครับที่ จำได้ไหมครับว่าในส่วนของที่เป็น เอ วี จี โอ นะครับก็คือ Broadcom นะครับต้องการจะซื้อนะฮะนี่ก็ เอฟ ที ซี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะครับในใจก็คิดว่าถ้าประสบความสำเร็จนะฮะราคาของ เอ วี จี โอ ก็จะไปได้ไกลกว่า หกร้อย ต้นๆในส่วนของตอนนี้แหละครับแต่ว่าถ้าเราไม่เชียร์ให้เขาซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้ครับเพราะอนาคตเนี่ยจะต้องมีการแข่งขันกันสูงมากนะครับยังไงก็ต้องให้เก็บอาวุธดีๆไว้ก่อนแล้วนะครับราคาค่อยไปว่ากันทีหลังครับเพราะเดี๋ยวจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าข่าวร้ายครับถือว่าเป็นข่าวร้ายของทาง Microsoft เลยทีเดียวและสำหรับผู้ถือหุ้นอย่างเราด้วยนะครับ เมื่อวานก็มีในส่วนของที่ลดลงมาแบบน่าใจหายเช่นกันนะฮะ อ่านี่มีไมคอนนะครับไมคอนนี่ฟื้นขึ้นมา สี่จุดเก้า นะครับแล้วก็ภาคส่วนที่ ลดลงไปครับโอ้โห Enphase เลยครับเมื่อวานนะครับข้อความพืชเลยนะครับสำหรับหลังบ้านหลังไมค์ของผมนะครับเมื่อวานลงมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เพื่อนๆไปดูรายละเอียดในกลุ่มลงทุนหุ้นระยะยาวได้นะครับมีเขียนไว้นะครับก็มีเพื่อนนะครับเขียนสรุปส่งสรุปมาให้นะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของ Exclusive ของห้องหนึ่งนะฮะเขาเขียนไว้ก็เอามาแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับแล้วก็นี่ฮะ Activision Blizzard นะครับลดลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ Solar Edge ครับที่อยู่ในกลุ่มเดียวของ Enphase ลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ Solar Cell ก็เต็มคาราเบลนะฮะโดนไปเต็มๆเลยครับ อ่ามาดูในส่วนของพี่มาร์คบ้างดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห เมื่อวานพุ่งเร็วและแรงเหมือนกันนะฮะ โอเค พี่มาร์คนะครับ เมื่อวานออกมาก็รายงานไตรมาสครับ ชนะไปได้ทั้ง อี พี เอส นะครับ แล้วก็ยอดขายนะครับ ถ้ารายปีกันก็ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่ฮะ ตัวเลขนั้นเพิ่มขึ้นมาหมดเลยนะครับ ตัวเลขทางด้าน User นะครับ เนี่ยบวกมาก็เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย increase increase คือเพิ่มหมดเลย อืม พี่มาร์คนั้นทำได้ดีนะครับ ในส่วนของความคาดหวังผู้ถือหุ้นก็น่าจะยิ้มกันละครับ อ่า แต่ว่าในส่วนของที่เป็น Metaverse นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า Reality Labs นะฮะ ก็ยังคงที่จะขาดทุนอยู่นะครับ ที่เขาเน้นทางด้าน Metaverse นะฮะ หรือเอ่ออะไรที่พี่มาร์คเขามั่นใจนะครับ แล้วก็บอกว่ายังคงที่จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังมองว่าตรงนี้เนี่ยทั้ง Metaverse ทั้ง เอ ไอ เนี่ยยังเป็นอนาคตของทาง Facebook นะครับ นี่ฮะก็เป็นส่วนให้เมื่อวานนั้น เอ่อ Meta Platform ครับ ก็ขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เนื่องจากว่านี่ครับ Recover ฮะ เอ่อ โฆษณานั้นขึ้นมาได้ครับ แล้วก็ User นั้นเติบโตอย่างแข็งแกร่งครับ อ่า นี่พี่มาร์คนั้นมีออกมาพูดด้วยนะครับ ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็พี่มาร์คเขาก็บอกว่า เออ Facebook นั้นมีไตรมาสที่ดีนะครับ แล้วก็ยังจะเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ การทำงานทางด้าน เอ ไอ นะฮะ ทางด้าน เอ่อ ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเนี่ย ยังคงที่จะมีต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพด้วยครับ มีความมุ่งมั่นนะที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นและรวดเร็วขึ้นนะครับ มอบวิสัยทัศน์ในระยะยาวนะครับ ก็คือเหมือนจะบอกไกลๆว่าถ้าเป็นผู้ถือหุ้นก็เก็บหุ้นในระยะยาวได้เลยนะครับ เนี่ย our long term vision นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าที่ Facebook นั้นขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ มีเบื้องหลังนะฮะ มีคนช่วยด้วยนะครับ คนช่วยนั้นก็คือ เอ่อ Chinese นะครับ Retail พวกร้านค้า ร้านค้าปลีกของทางด้านจีนเนี่ยแหละครับ ช่วยไว้นะครับ เอ่อ ยกระดับนะครับ first quarter หรือไตรมาสแรกยอดขายนะครับ ให้ทางด้าน Facebook นะครับ ในส่วนของตลาดโฆษณานะฮะ ในไตรมาสแรกนะครับ หลังจากที่ขาดทุน สาม ไตรมาสติดต่อกันไปเนี่ย ชาวจีนก็เข้ามาช่วยทางด้าน Facebook นะครับ แล้วก็ซูซาลีนะครับ ที่เป็น ซี เอฟ โอ ครับ เขาบอกว่าก็ยังยอมรับครับว่าตอนนี้ตลาดสภาพแวดล้อมมหภาคนะฮะ ก็ยังคงที่จะผันผวนนะครับ แต่ก็ท้าทายครับ ก็ยังมุ่งมั่นครับ ในส่วนของ ซี อี โอ ก็ออกมาว่า อย่างที่ผมบอกครับว่า Metaverse และ เอ ไอ เนี่ยยังคงที่จะมุ่งมั่นต่อไปนะครับ เพราะว่าเขามุ่งมั่นมาหลายปีแล้วทีเดียวนะฮะเนี่ยนี่ครับพี่ม้าก็บอกว่ายังคงที่จะมีความมุ่งมั่นนะครับ ทะเยอทะยานในส่วนของระยะยาวนะฮะที่เป็น เอ ไอ นะครับ ผู้ถือหุ้น Facebook ก็สบายใจได้นะครับ น่าจะเก็บยาวๆไปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะเก็บยาวนะประมาณนั้นนะครับ หุ้นของ พี่มาร์กนะครับก็อยู่ที่ สองร้อยเก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับจากจุดต่ำสุดที่ประมาณสัก แปดสิบแปด นะครับ ห้าสิบสอง week low แปดสิบแปด ตอนนี้ขึ้นมา โอ้โหกำลังจะ ใกล้ ห้าสิบสอง week high แล้วนะครับนี่ตอนนี้ สองศูนย์เก้า นะครับ พี อี นั้นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองครับอื้อหือพี่มาร์คขึ้นมาได้จริงๆครับจากตอนแรกที่โอ้โดนตรามาสไว้สูงเหมือนกันนะครับนักลงทุนก็ move นะฮะออกเทขายกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ไปอีกหุ้นหนึ่งครับ อ่า ที เอ็ม โอ ครับเมื่อวานก็ได้รับข้อความเยอะเหมือนกันนะครับทางด้านหลังไมค์ เอ่อ ที เอ็ม โอ เมื่อเมื่อวานทำไมถึงลดมาได้เยอะนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ ที เอ็ม โอ นะครับในส่วนของที่เป็น เขาเรียกอะไรผู้เล่นรองนะครับอย่าง Danaher ก็ลดลงนะครับ ดี เอ อาร์ ครับ มันมีส่วนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดูในส่วนของไตรมาสก่อนครับเมื่อวานเนี่ย อี พี เอส นั้น in line นะครับทำได้ตามที่คาดไว้เลยนะครับแต่ส่วนของยอดขายเนี่ยก็ชนะ เอ่อ Wall Street มาครับความคาดหวังแต่ว่า year over year ครับมันลดลงไป เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มันมีส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่ายอดของ โควิดนะฮะมันลดลงนะครับแล้วก็ทางด้าน Thermo Fisher เนี่ยกับทางด้าน Danaher เนี่ยก็ ผลิตทางด้านอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับทางด้าน test โควิดเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงว่าที่หุ้นพุ่งขึ้นมาได้ก็โควิดมีส่วนนะครับและเหล่านี้นะครับมันก็กระทบนะฮะกับราคาหุ้นครับที่นักลงทุนนั้นเขาเกรงว่าเฮ้ยจะทำยอดได้เหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ไม่มีความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับทำให้หุ้นนั้นลูดกาวเลยครับทั้งสองหุ้นนี้นะฮะแล้วก็พาดพิงไปถึงในส่วนของ Pfizer ด้วยนะครับ อ่า Pfizer นี่นะฮะ Pfizer ทำ ห้าสิบสอง week low ไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ นะครับพอนี่ฮะเนื่องจากว่าเนี่ยลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเลยนะครับ เนี่ยทำได้แพ้ AstraZeneca แพ้ Merck นะครับแล้วก็แพ้ เจ เอ็น เจ ด้วยครับก็เนื่องมาจากว่าโควิดล่ะครับ อ่าโควิดมันลดลงนะครับเพราะ Pfizer กับ BioNTech นี่เขา เอ่อเด่นทางด้านโควิดอยู่แล้วครับเพื่อนๆน่าจะทราบดีแต่ว่ายอดโควิดนั้นลดลงเรื่อยๆครับก็นักลงทุนก็เลยย้ายนะฮะไปเก็บหุ้นอื่นดีกว่าครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะทำยอดได้ เอ่อแกร่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแต่ทาง Pfizer ก็ออกมาบอกเองนะครับว่า เอ่อโควิดเนี่ยก็ยังไปต่อได้นะครับจะเป็นในส่วนของไข้หวัดฤดูกาลแล้วก็จะขึ้นราคาทางด้านอะไรที่เกี่ยวข้องกับโควิดด้วยนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อโควิดนั้นผมก็อยากให้ เออนักลงทุนเนี่ยมองข้ามไปนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะฮะโควิดในส่วนของยอดขายที่ว่านะครับที่จะได้เอ่อ big money แบบเดิมนะครับ ก็ทางด้าน ซี อี โอ นะเขาก็ออกมาบอกว่ามีตัวยาอีกประมาณสัก สิบ กว่าตัวนะครับ เอ่อในอีกสัก สิบแปด เดือนนะที่จะคาดว่าออกสู่ตลาดได้นะครับ แต่ก็พูดไปงั้นแหละฮะเราจะต้องไปดีลกับ เอฟ ดี เอ อีกนะครับ ไปขออนุญาตอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ซี อี โอ เขาก็บอกออกไปก่อนนะครับ แต่นี้ก็อยู่ในวิจารณญาณของพวกเรานักลงทุนผู้ถือหุ้นนะครับ ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นไปได้จริงเนี่ยจะเป็นในส่วนของการที่ยานะออกสู่ตลาดเยอะที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของ Pfizer เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านการทดลองพอร์ตอะไรของเขาเนี่ยใหญ่อยู่แล้วนะฮะรองรับครับว่าจะออกมาได้จริงหรือเปล่า จะผ่าน เอฟ ดี เอ จริงหรือเปล่านะครับ ก็ Pfizer นี้ผมก็ให้อยู่ในส่วนของเออเป็นหุ้นที่ฝั่งปันผลแล้วฮะไม่ได้ คาดหวังกับราคาเติบโตอะไรมากมายครับ เพราะว่า Pfizer นั้นทางด้านราคาเขาไม่ได้เติบโตสูงสูงเอ่อเติบโตสูงสูงนะครับ แบบหุ้นยาอีกหลายๆตัวนะฮะเน้นในฝั่งของปันผลแหละครับ ที่เอามาช่วยเติมพอร์ตแล้วนะฮะ แล้วเราก็ไปเน้นการเติบโตสูงๆของหุ้นอื่นเองนะครับ ก็อยู่ที่กลยุทธ์นะครับว่านักลงทุนนั้นจะวางหุ้นเหล่านี้ไว้ในอยู่จุดไหนนะครับ วันนี้ก็รีวิวกันแค่ สอง ตัวนะฮะ ไปดูในส่วนของฝั่งที่เป็น Finviz บ้างนะครับ Heat Map เมื่อวานทางด้าน ภาคส่วนเทคโนโลยีนะครับ ก็ขึ้นมาได้นะ โอ้โห NVIDIA นี่ยัง ไปไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย นะว่าจะลงจะลงก็ไม่ได้ลงนะครับ นักลงทุนยัง อืมเฝ้าเก็บ อย่างมากเลยนะครับ ก็ เอ เอ็ม ดี ก็เช่นกันครับเนี่ย Micron นะ On ก็เริ่มมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มี Amazon นะครับที่เออเห็นตัวอย่างทางด้านคลาวด์ของ Google แล้วก็ Microsoft แล้วนะครับ ก็คาดว่า เออผู้นำอย่าง Amazon นี่แหละฮะระบบคลาวด์นั้นจะชนะความคาดหวังนะฮะในส่วนของนักลงทุนนะที่เขาว่าเขาจะมีตัวเลขในใจนะครับในด้านการเติบโตของระบบคลาวด์นะฮะแต่โดยรวมๆครับเขาว่าจะชนะความคาดหวังไตรมาสทางเอ่อที่ Wall Street คาดไว้ได้นะครับ อ่านี่ฮะ Chipotle นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ all time high ไปครับ Starbucks ก็ขึ้นมานะครับ แต่ภาคส่วนอื่นนั้นก็ลดลงไป หมดเลยนะครับอ้าวนี่ใคร ช้อน เอ ดี เอ็ม ครับ เพื่อนๆช้อนกันหรือเปล่าครับเนี่ยอาอยู่ดีๆก็ขึ้นมาเฉยเลยนะครับ แสดงว่านักลงทุนก็ เอ่อพอจะเห็นว่าราคาลงมาได้แล้วนะครับ ก็เริ่มเข้าเก็บกันนะฮะเพิ่งรีวิวกันไปเองครับ เอ ดี เอ็ม นะฮะในส่วนของไลฟ์ล่าสุด เพื่อนๆก็ไปหาดูได้นะครับ อืมมาดูราคาล่าสุดดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ มีแรงช้อนเข้ามานะครับ แรงช้อนในส่วนของ S แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นฟิวเจอร์นะครับ โอ้โห เต็มเลยฮะ นะครับ แสดงว่าวันนี้มีโอกาสที่ตลาดจะเปิดบวกได้นะครับอ่า ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเปิดแบบนี้ได้ในระยะยาวๆไปจนตลาดปิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็วันนี้ครับน่าจะเป็นของจริงแล้วนะครับ เอ่อ เมื่อวานก็เออมีแค่ ที เอ็ม โอ นะครับกับ Facebook ที่ผมสนใจนะครับ แต่วันนี้เนี่ย เต็มๆเลยฮะ Caterpillar นะครับ Cat นั่นเอง แล้วก็ Lilly ด้วยนะครับ และในส่วนของเอ่อ Mastercard ด้วยครับ คู่แข่ง Visa ครับ Visa ก็ทำได้ดีไปแล้วนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆ AbbVie นะครับ หุ้นที่เอ่อผมมีเยอะที่สุดเป็นอันดับสองเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะหุ้นที่มีเยอะเป็นอันดับสี่ในพอร์ตครับ มาทั้งสองตัวเลยฮะ ทั้งสองกับสี่นะฮะ และรวมถึงอ่านี่เล็กน้อยๆครับ นี่ก็มีเก็บบ้างนะครับ Pinterest ก็มาครับอ่า First Solar นะครับ นี่ก็คาดว่าน่าจะตาม Enphase ไปแล้วฮะอ่า Cloudflare ครับ นักลงทุนหุ้นเติบโตน่าจะติดตาม Cloudflare กันครับ รวมถึง Intel แล้วก็นี่ครับใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ที่เฝ้าติดตามกันนะครับ เอ่อเพื่อนๆหลายคนรวมถึงผมด้วยก็คือ Amazon นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราก็ไปลองติดตามกันดูนะครับ ผมก็จะรอลุ้นยาวๆเลยครับ แล้วเอ่อของ AbbVie กับ Merck นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง AbbVie นั้นมีแรงเทขายออกมาแล้วนะครับ ดูว่าวันนี้จะลบหนักไปถึงเอ่อให้พวกเราได้มีโอกาสช้อนบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับอ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ